สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังนางไอกาเตรินี ซาเกลาโรปูลู ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกคนใหม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังนางไอกาเตรินี ซาเกลาโรปูลู ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี แห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกคนใหม่ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า พณท่านนางไอกาเตรินี ซาเกลาโรปูลู ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิก กรุงเอเธนส์ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิก ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชน และความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐเฮเลนิก ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของท่าน ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีอยู่ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเฮเลนิกจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านของประเทศทั้งสองให้เจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันและนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการประทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าผู้ที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตและมีความเป็นอยู่ที่ดี ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนไปลงนามถวายพระพรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ